พี่ไทด์ค่ะในช่วงนี้พี่ไทด์เองจะต้องมีการช่วยไปลงพื้นที่ยังไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดอยู่ไหมคะพี่
ตอนนี้กำลังปรึกษาคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์อยู่นะครับว่าช่วงนี้มันมันมัน วิกฤตเกิดขึ้นมาตอนนี้มันหนักกว่าหนึ่งสองที่ผ่านมา สามอันนี้มันหนักมากนี่เราจะทำยังไงกับคนที่เขาได้รับผลกระทบในเรื่องการประกอบอาชีพทำมาหากินนะครับแน่นอน ถ้าเกิดว่า วันสองวันนี้ทางรัฐบาลเขาประกาศล็อกดาวน์ขึ้นมาปิดสถานที่อะไรต่างๆมันกระทบแน่นอนกับคนหาเช้ากินค่ำกับคนที่เขามีอาชีพ ในการอาชีพในการทำงานกลางคืนพวกนักร้องนักดนตรีต่างๆตกงานแน่นอนนะครับเราจะมี มาตรการหรือเราจะมีกิจกรรมอะไรจะไปช่วยเหลือสำหรับ บุคคลแบบบุคคลที่ที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับที่วิกฤตตัวนี้มันเกิดขึ้นมาเรากำลังปรึกษาคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์อยู่นะครับว่าเออเราจะทำยังไงเราจะไป เอาอะไรจากไหนมาช่วยเขาตามหรือว่าจะไปช่วยที่ชุมชนเหมือนเดิมหรือว่าอ่ามีรายชื่อของผู้ที่ ไม่ไหวแล้วชีวิตนี้ไม่ไหวแล้วคือต้องการเงินมา support กับครอบครัวกับชีวิตเขาเขาต้องขายนู่นขายนี่แต่เนี้ยเราต้องมาคัดคัดกรองว่า ศิลปินคนไหนที่เราจะไปช่วยได้ก่อน
อืม
ช่วยก่อนช่วยหลังอะไรยังไงเนี่ยครับเรากำลังปรึกษากันอยู่แต่แน่นอนคือหนึ่งเลยเราต้องไปช่วยช้างก่อนตอนนี้ช้างขอร้องมา
อืม
จังหวัดสุรินทร์ อ่าจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ศรีสะเกษที่ขอร้องมาช้างเนี่ยเขาไม่ขอเอาเงินเลย
ค่ะ อืม
ทางปางช้างต่างๆเจ้าของช้างเขากราบเลยเขาไม่เอาเงินทั้งนั้นขอให้มี
อาหาร
อาหารมีผลไม้ไปเลี้ยงช้างให้ช้างได้กินเพราะว่าช้างวันหนึ่งนะครับทานอาหารต่อต่อตัวนะครับต่อตัวในวันละสองตัน นี่ครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญเราต้องไปดูแลเรื่องช้างเรื่องสัตว์ต่างๆนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวไม่มีแล้วประกาศโควิดนี้ขึ้นมาไม่มีใครไปเที่ยวสมมติว่ามีการล็อกดาวน์ตามจังหวัดต่างๆอย่างเงี้ยไม่สามารถที่เข้าไปได้แต่เราก็ต้องทำเรื่องไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดว่าขอเป็นกรณีพิเศษที่จะเอาของเนี่ยไปมอบให้กับสิ่งที่เขาเดือดร้อน
อืม อย่างกรณีการลงพื้นที่พี่พี่ไทด์ค่ะช่วงนี้มันอาจจะลำบากนิดนึงในการแบบไปพบเจอกันหรือว่าไปเจอผู้คนอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีการเปลี่ยนรูปแบบในการช่วยเหลืออย่างเช่นโอนเงินหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะพี่
อืมอันนี้ผมว่า มันอะไรเป็นที่ หนักแล้วก็มากสำหรับ ภาระของเราที่เราเอาดูเฉพาะที่เราเห็นก่อนที่เขาเดือดร้อนจริงๆ เดือดร้อนจริงๆเราจะไม่เดินตามชุมชนเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะเมื่อก่อนเนี้ยโอเคเรายังไม่รู้ว่าว่าสมมติชุมชนนี้มันไม่มีไม่มีไม่มีคลัสเตอร์ที่ไหนเข้าเข้ามาชุมชนเขาดูแลชุมชนกันเอง ประมาณร้อยกว่าชุมชนในกรุงเทพมหานครเราสามารถที่จะเดินได้แล้วก็ป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันตัวเองได้ใช่ไหมครับแต่นี้มาถึงตรงนี้มันมันเป็นอะไรที่อันตรายมาก มันเป็นมันเป็นของประเทศอังกฤษที่เขาบอกนะเชื้อเชื้อนี้มันเป็นของประเทศอังกฤษมันจะขยายตัวเร็วมากและติดกันไปเร็วมากเราต้องต้อง normal ขึ้นมาใหม่
อืม
ที่จะไปช่วยเหลือคนอื่น
อืม
สมมุติว่าผมอยากจะไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องจังหวัดสมุทรสาคร เมื่อก่อนที่เกิดขึ้นใหม่ๆผู้ว่าราชการจังหวัดยังไม่ให้เข้ามาเลย
อืม
ไม่ใช่เขาเพราะเขาไม่ไม่ไม่อยากเข้าไปเขาไม่อยากให้พวกเราเนี่ย ไปติด
อืม
เพราะว่าเขาควบคุมยากมาก
ค่ะ
นี่เราต้อง save ตัวเองก่อนที่เราจะไปช่วยเหลือคนอื่นเราต้อง save ตัวเองว่าเฮ้ยเข้าไปแล้วตัวเองมีอันตรายหรือว่าจะรับเชื้อหรือไปแพร่อะไรที่อื่นหรือเปล่า
อืม
คืออันนี้ การช่วยเหลือณณณณปัจจุบันนี้โหลำบากมากลำบากมากกว่าที่เนี่ยต้องขออนุญาตอย่างช้างนี่เราสามารถที่จะไปได้เพราะมันเกี่ยวกับสัตว์ไม่เกี่ยวกับคนที่เราต้องให้เขาเข้าแถวอย่างนี้โอเคมีมาตรมีมาตรการการ
อืม อืม
distancing ให้คนเว้นเว้นแต่พอเข้ามาแจกของปุ๊บมันก็มารวมตัวกันมันก็มาเกาะที่จะแย่งของมันไม่สามารถที่จะควบคุมได้
อืม อะฮะ
อันนี้ผมอยากจะฝากถึงทางรัฐบาลเลยทางหน่วยงานต่างๆที่เขารับผิดชอบให้ออกมานะครับบางคนเนี่ยมีใจบุญโอเค คนเขามีจิตใจที่ดีสงสารประชาชนที่เขาหาเช้ากินค่ำบางทีเอารถกระบะมาจอดกันสี่ห้าคันเอาข้าวมาแจกเอาของ ข้าวสารอาหารแห้งมาแจกให้คนที่เขายากจน ตอนแรกๆก็เหมือนกันห่างกันเข้าแถวมาจากพอเข้าไปอีกคนกลัวไม่ได้ไอ้ข้างหลังกลัวจะหมดของหมดเอาแล้วทะลักกันเข้ามาเบียดเสียดกันเข้ามาก็ต้องยุติการแจกนี่คือปัญหา ตรงนี้ครับคือมันมีเยอะที่คนเขาอยากจะช่วยเหลือแต่
อืม ค่ะ
ณณตอนนี้มันมันมันเกิดขึ้นรวดเร็วมากไม่สามารถที่จะควบคุมได้
ค่ะพี่ไทยค่ะเงินเงินบริจาคนี้ยังมีเหลือพอที่จะช่วยเหลือใช่ไหมคะไม่กลัวดราม่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เงินบริจาคไม่มีเลยครับเงินบริจาค
หมดแล้วอะคะพี่
เงินบริจาคที่ ตั้งแต่อุบลราชธานีตอนน้ำท่วมของคุณบิณฑ์ไม่มีเหลือเพราะว่ามันปิดบัญชีไปแล้ว
อืม อืม
ทุกบาททุกตังค์คือเคลียร์หมดแล้วนะครับเคลียร์หมดแล้ว
อืม
สี่ สี่ร้อยยี่สิบสองล้านบาทคือเคลียร์หมดทุกบาททุกสตางค์ไม่มีนอกจากที่เขาที่เราโควิดครั้งแรกโควิดครั้งที่สองนี่เงินส่วนตัวทั้งนั้น
อืม
เงินของคุณบิณฑ์ทั้งนั้นที่ได้จากการเป็นพรีเซนเตอร์ แต่ละสินค้าต่างๆที่เข้ามาเกือบยี่สิบล้านเขาก็เอามาเทให้ให้วิกฤตโควิดที่เกิดขึ้นครั้งแรก
อืม
เกือบหมดแต่นี้ก็เหลือมาได้ช่วยช้างช่วยลิงช่วยสัตว์อะไรต่างๆตามฟาร์มต่างๆใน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 โควิดครั้งที่สองที่ผ่านมาแต่นี้ครั้งที่สามเนี่ย
อืม ค่ะ
เงินมันไม่มีแล้วที่เงินไม่มีเนี่ยเราก็เขากำลังเริ่มที่จะแบบเหมือนกับว่าจะไปขอความเมตตาจาก ผู้ใหญ่ใจดี
อืม
ตาม บริษัทต่างๆอ่าบริษัทนี้ขอแค่นี้ขอแค่นี้เพื่อจะเอาไปช่วยแล้วทุกบาททุกตังค์คือจะไปช่วยเหลือ ตอนนี้กำลังทำกันอยู่ว่าตรงไหนที่มีความเดือดร้อนแต่นี่มันอยู่ที่ผู้ใหญ่ใจดีว่าเขาจะมอบเงินมาให้เหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่านั่นเอง
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดความเป็นไปได้คือถ้า
โอเค
เราจะควักเงินส่วนตัวอีกใช่ไหมคุณพี่
อะไรนะคะ
ถ้าเกิดสมมติว่า ทางสปอนเซอร์ขอแล้วแบบติดขัดอะไรเงี้ยจะเอาเงินส่วนตัวไปช่วยไหมคะ
แน่นอนฮะเพราะว่าตอนนี้เราก็ดูเงินส่วนตัวของเราถ้าเกิดเราไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนสมมติเราเงินออกไปสักล้านหนึ่งหรือว่าสองล้านไปช่วยเหลือนะครับสมมติผมกับคุณบินเอาคุณบินออกมาสองล้านผมออกล้านหนึ่งเป็นสามล้านสามล้านนี้เราจะช่วยเหลือใครบ้างเราจะไปช่วยเหลืออะไรบ้างในณจุดนี้เราสามารถที่จะทำได้เพราะเราเสียมามากกว่านี้เราก็สามารถที่จะให้ได้แต่ตัวเราต้องไม่เดือดร้อน
อ่า
นะครับ
โอเคค่ะ
ที่จะบริรับบริจาคอีกทีหนึ่งไหมพี่
เปิดรับบริจาค
เปิดรับบริจาคอีกทีหนึ่งเลย
เปิดรับบริจาคเนี่ยแล้วแต่ที่คือดุลพินิจนะครับเพราะว่าช่วงนี้เขาก็อยากจะเปิดรับบริจาคเหมือนกันแต่เขาก็กลัวเรื่องดราม่าต่างๆเห็นไหมสุดท้ายก็มาเปิดรับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเปิดรับบริจาคต้องดูด้วยว่านะครับว่าใคร ขอ ใคร ที่จะขอความเมตตาถ้าคุณไว้ใจคุณศรัทธาเขาเชื่อ เชื่อในตัวเขาว่าเขาเอาเงินเหล่านี้ที่คุณบริจาคมาถึงมือผู้ที่เดือดร้อนจริงๆ คุณต้องดูด้วยไม่ใช่ใครรับบริจาคคุณก็บริจาคบริจาคไปโดยที่คุณมีจิตเมตตาจริงๆแต่เงินนั้นไม่รู้ไปอยู่กับใครไม่รู้ไปอยู่นั่นหรือเปล่าอันนี้ต้องดูครับต้องดูให้ดีครับ
ขอบคุณค่ะ